สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมงานนกอีลุ่มยางนะคะ นกอีลุ่มยาง ท่านี้ท่าแรกจะเป็นท่ายืนนะคะ ดูรายละเอียดก่อนได้นะ หมานทุกตัวค่ะ ดูจากทรงดูจากท่ายืนแล้วนะคะ ท่านี้จะเป็นท่าก้มนะคะ ดูรายละเอียดงานดูรายละเอียดปีกก่อนได้นะคะ ดูอกดูขานะคะ งานเนียนมากเลยนะคะ สวยมากจริงชุดนี้ หมานทุกตัวเลยนะคะ ของร้านนี้หมานทั้งคนทำนะคะ ทั้งคนซื้อก็คือหมานหมดเลย ท่าต่อไปก็จะเป็นท่าโก่งคอร้องนะคะ ท่านี้ก็คืออิงมาจากของจริงเลยนะคะ ของจริงร้องยังไงหุ่นยางทำแบบนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความหมานค่ะหมานแน่นอนหมานทุกตัว หมานทั้งคนซื้อหมานทั้งคนขายนะคะ ใครสนใจสามารถทักเฟซหรือแอด ID ไลน์ด้านบนได้เลยนะคะ หรือติดต่อเบอร์เข้ามาก็ได้ค่ะ